สวัสดีครับ เบื่อกันไหมครับสำหรับการ pick a card แบบเก่าๆ เรามาตั้งวงเล่นไพ่กันดีกว่าดีไหมครับเออไพ่ชุดนี้ชื่อ Cat Self Care นะครับผม เขาบอกว่า teach men yourself หรือว่า teach yourself like a goddess ทำยังไงก็ได้ให้เป็นแบบว่าเทวดานางฟ้าประมาณนั้นนะครับ โอเค เราจะง่ายๆเลยนะครับ ตั้งวงกันเนาะสมมติว่าเรามาคบขากันเราจะเป็นอะไรที่แบบพื้นบ้านพื้นบ้านมากเลยนี่จะต้องลงมานั่งที่พื้นนะครับผมเนาะลองคิดดูอ่ะคุณเป็นแบทแมนไหมอ่ะคุณอ่ะเป็นแบทแมนแจกใบหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวเราซูมนิดนึงก่อนซูมได้ไหมซูมได้ไหมอ่ะโอเค ใครเป็นสไปเดอร์แมนอ่ะอยากเป็นสไปเดอร์แมนไหมแจกใบหนึ่งนะอ่ะเป็นดาร์คไวเดอร์อ่านี้ให้ตัวผมนะตัวผมเป็นเอ่อเอ่อทูเปอร์แล้วกันอ่ะอันนั้นเป็นดาร์คไวเดอร์นะครับอ่ะแจกสองใบแจกสองใบนะครับเรามา pick card กันนะครับโอเคถามเรื่องแรกเลยเรื่องอะไรดีครับในสัปดาห์นี้เนาะไม่ต้องเอาลัคนาไม่ต้องเอาราศีกันแล้วนะครับเอาเรื่องของความรักละกันอ่ะเอาเรื่องของความรักละกันนะครับ ใคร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 อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน ใช่ปะไม่ใช่นี่แบทแมนแบทแมนอ่ะสมมุติเลือกแบทแมนแบทแมนความรักของคุณเป็นยังไงพรุ่งนี้อ้าว breathe นะครับผม and sing with the moon นะครับโอเคเขาก็บอกว่าจะต้องอ่านหนังสือพรุ่งนี้นะครับเรื่องของความรักเองเขาบอกว่าเป็นเบอร์ สี่สิบสอง นะครับแล้วก็ sing the moon นะครับการจินตนาการนะครับการใช้ใจเนาะก็พรุ่งนี้ในเรื่องของความรักถ้าสมมติว่าคุณเลือก แบทแมนออกมานะใครที่เลือกแบทแมนออกมาเนี่ยคือแต่ดูหน้านางที่หน้านางแบบว่านางแบบว่าอ่านหนังสืออยู่ใช่ป่ะนางก็จะแบบว่าเหมือนกับการเรียนรู้แล้วก็อ่านนู้นอ่านนี่การที่จะต้องเรียนรู้ใครต่อใครแล้วก็เอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับประมาณนี้อ่ะจั่วไหมจ๊ะ อืมอยู่ยัง <laughs> อ่ะให้อีกใบหนึ่งจั่วไหมอ่ะจั่ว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 อ่ะจั่วได้อะไรจั่วได้แต่ไฮเดตนะครับแปลว่าการระเหยไปโอ้โหแสดงว่าความรักของคุณอาจจะแบบว่ามีการระเหยเกิดขึ้นมาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นจากที่คุณเรียนรู้นะครับกำลังส่องอยู่เลยนะครับพรุ่งนี้อาจจะแบบว่าเรื่องของความรักกำลังจะส่องเฟซชาวบ้านเขาอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็แบบว่าโอ้ยคนนี้โดนใจฉันใช่ป่ะเออประมาณนั้นสุดท้ายแล้วไม่ดีกว่าเนาะอืมจบตายอันนี้ตายนะอ่ะอ่ะสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนอ่ะใครเลือกสไปเดอร์แมนความรักของคุณพรุ่งนี้จะเป็นยังไงคำตอบคือโอ้โห deep breathing โอ้โหหายใจลึกๆนะหายใจลึกๆเพราะใบต่อไปคืออะไรโอ้โห build strength โอ้โห นะครับ จริงๆแล้วไพ่ชุดนี้มันเป็นไพ่แบบว่ากิจวัตรประจำวันของเอ่อหนังฟ้านะครับวันนี้เราเอามาเล่นกันแบบว่าเป็นเรื่องของเราลองทดลองดูนะครับ ทดลองรูปแบบใหม่ดูนะครับ build strength ก็คือทำอะไรก็ได้เพื่อให้เกิดความแข็งแกร่งในชีวิตแล้วก็ deep breathing นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าหายใจลึกๆ หายใจลึกๆ คิดถึงพ่อพ่อแก้วแม่แก้วอะไรประมาณนั้นใช่ป่ะเนาะแล้วก็ build strength ก็คือว่าตนนี่แหละเป็นที่พึ่งแห่งตนมีตาที่สามอยู่ด้วย หรือว่าเนี่ยมันเป็นไอ้นี้วะโมจิหรือว่าเนี่ยอืมหรือว่าเป็นข้าวปั้น นะครับเพราะนั้นตรงนี้แหละครับใครเลือกสไปเดอร์แมนนะครับเขาบอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยนะครับในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยเอ่อเป็นอะไรที่แบบว่าต้องหายใจลึกๆ แล้วก็ทำใจเข้มแข็งเข้มแข็งนิดหนึ่งนะอ่ามีผู้ชายเดินผ่านมาแล้วถ้ามีผู้ชายเดินผ่านมาจั่วไหมครับ จั่วไหมอ่ะจั่วก็ได้อ่ะจั่วใบหนึ่งจั่วใบหนึ่ง <laughs> ยังไงก็ต้องจั่วใช่ไหมถ้ามีผู้ชายเดินผ่านมาอ่า โอ้ยได้แน่นอนครับ connect with the warm นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นรูปวาไจน่าเลยนะครับ ใครที่ดูคลิปเมื่อวานนะครับ อันนี้เป็นรูปวาไจน่าเป็นรูปแบบของรังไข่นั่นเอง เพราะฉะนั้นรังไข่เปิดบานออกมาขนาดนี้เลยครับ แสดงว่าพรุ่งนี้ความรักของคุณดีงามนะครับ ประมาณนี้สไปเดอร์แมนนะครับอ่ะไปดูอันนี้กันครับของ Dark Rider นะครับ ใครเลือก Dark Rider ความรักของคุณ พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรคำตอบออกมาคืออ้าว Make a Vision Board นะครับ แล้วก็เซ็กโอ้โห เฮ้ย ไม่ได้ นี่ไม่ได้ ไม่ได้เอามาแปะไว้นะ เอาพรุ่งนี้จะต้องมีเซ็กพรุ่งนี้จะต้อง make vision board ครับ แน่นอนครับ พรุ่งนี้ได้กันจ้ะจบเลย อันนี้อยู่จบนะครับอ่ะเขาดูของเจ้ามือแล้วกันเพราะฉะนั้นเจ้ามือนะครับ เจ้ามือดูเลยเป็นอย่างไรนะครับอ่ะไปดูเจ้ามืออ่ะซูมนิดนึง เดี๋ยวขอลุ้นแบบเจ้ามือ ลุ้นไพ่นิดหนึ่งนะ <laughs> Dance โอ้โห พรุ่งนี้ dance พรุ่งนี้ Beauty Ritual ทำตัวสวยๆไว้นะครับ เจ้ามือทำตัวสวยๆ ใครเลือกเข้าข้างเจ้ามือนะครับ เพราะนั้นความรักของผู้ของคุณพรุ่งนี้ถือว่าดีทำตัวสวยๆนะครับ แล้วก็ออกไป dance ออกไปแบบลิงเลิงลีลาดก็คือออกไปแบบว่าวาดลวดลายเนาะเพราะนั้นใครเลือกกองของเจ้ามือถือว่าความรักของคุณจะสวยงาม พรุ่งนี้ความรักของคุณสวยงามเหมือนกับเป็นสิ่งสวยงาม ทาเล็บทานู่นทานี่อะไรประมาณนี้ แล้วก็ไปวาดลวดลายนะครับ เพราะนั้นเรื่องความรักถ้าเลือกกล่องนี้ออกมาอ่าซูมนิดหนึ่งนะครับอืม เลือกออกมานิดนึงอ่ะถ้าถ้าเลือกเรื่องของความรักนะครับ ถือว่าความรักของคุณพรุ่งนี้ก็เป็นอะไรที่แบบอาจจะมี activity ในเรื่องของความสวยงามอะไรประมาณนี้นะครับ ได้ออกลีลานะครับ แล้วก็แต่งตัวสวยเพื่อที่จะไปยั่ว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 ชาวบ้านเขานะครับ เพราะนั้นถ้าเลือกกองเจ้ามือถือว่าโอเค ถ้าเลือกดาร์ธเวเดอร์ถือว่าพรุ่งนี้การมีเซ็กเป็นไปตามแผนที่วางไว้นะครับ ส่วนเรื่องของอันนี้เขาตอบว่าเนาะสไปเดอร์แมนก็ตอบว่าเป็นเรื่องของการที่แบบหายใจลึกๆ มีผู้ชายเดินเข้ามาเราจะต้องเข้มแข็งนิดนึง แล้วเดี๋ยวผู้ชายเขาก็จะตกเป็นเหยื่อของเราเอง อะไรประมาณนี้ ส่วนกองแรกเน่าเนาะกองแรกแบบว่าส่องเฟซอยู่ส่องหาผู้ชายอยู่ แล้วก็มโนไปเอง สุดท้ายผู้ชายก็ระเหยหายไปนะครับ เพราะนั้นเรื่องของความรักของคุณเป็นแบบนี้ <laughs> นี่มันทำนายอะไรของมันวะเนี่ยอ่ะ <laughs> รู้เรื่องไหมอ่ะไปต่อที่เรื่องของการงานดีกว่าแมวแมวแมวไม่ไม่ชอบเรื่องความรัก เปลี่ยนเป็นเรื่องของการงานดีกว่านะครับ จริงๆแล้วเนี่ยคลิปนี้เป็นคลิปที่แบบว่าแนะนำไพ่นั่นเองไพ่ชุดนี้สวยนะ น่ารักดีนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะตอบคำถามอะไรได้บ้างอ่ะไปดูเรื่องของการงานอ่ะแจกหนึ่งใบแจกหนึ่งใบแจกหนึ่งใบนะครับ แจกหนึ่งใบอ่ะเจ้ามือแจกหนึ่งใบเจ้ามือนะครับโอเคนะผมก็หยิบออกมาไม่รู้ว่าใบไหนนะครับ ลองดูละกันนะเรามา <laughs> ลองดูมิติใหม่ของการพลิกการ์ดนะครับอ่ะโอเค เจ้ามือเจ้ามือใครเอาใครเอาเจ้ามือก่อนอ่ะคุณเลือกกองไหนเรื่องการงานพรุ่งนี้การงานของคุณจะต้องเตรียมตัวอย่างไรนะครับ ประมาณนี้อ่ะเอาเจ้ามือก่อนละกันพรุ่งนี้เรื่องการงานจะเป็นยังไงวะโอ้โห Write a graduation list นะครับ แสดงว่าพรุ่งนี้จะต้องเขียนรายงาน ผมเลือกอันนี้เนาะแสดงว่าพรุ่งนี้ผมจะมีมีเรื่องที่จะต้องติดต่องานกับลูกค้านะครับ เพราะฉะนั้นผมนี่เขียน list เลยว่าพรุ่งนี้จะไปอะไรยังไงอะไรประมาณนี้อ่ะอีกใบหนึ่งครับ เขาบอกว่า connect with the crystal โอ้โหก็คือเหมือนกับว่าอาจจะต้องใช้ความพยายามหรืออาจจะต้องใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บางสิ่งบางอย่างนะครับ ประมาณนี้คริสตัลคืออาจจะเป็นเรื่องของเออเขาเรียกว่าอะไรดีอะคริสตัลมันก็คือเหมือนกับเนี่ยมีการ connect with crystal คนที่แบบใจแข็งใจหินได้ไหมหรือว่าคนที่อาจจะแบบว่ายังไม่รู้เรื่องในสิ่งที่เรากำลังจะเข้าไปคุยประมาณอย่างนี้ได้ไหม หรือคริสตัลเองเนี่ยอาจจะเป็นพลังงานได้ไหมครับ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เองเนี่ยผมเลือกกองนี้ของผมเนี่ยก็ตรงนะ เลยว่าพรุ่งนี้ผมมีงานที่จะต้องไปเจอลูกค้าของผมนะครับ ก็ผมก็จะต้องตื่นเช้ามาก็ต้องเขียนเลยว่าเนี่ยจะต้องเขียนไว้ get List นะครับ แล้วก็ connect with the crystal นะครับ จะสำเร็จไหม เออ จะสำเร็จไหม เดี๋ยวขอจั่วดีกว่า เนาะถามต่อว่าการงานของผมจะสำเร็จไหมพรุ่งนี้นะอ่ะมาลุ้นกัน ถ้าสมมุติคุณเลือก เอ้า คุณเลือกเหมือนผมนะ อ่ะ ไปดูครับ look for the fairy โอ้ สำเร็จไหมเนี่ย อ่า look for the fairy นะครับ ก็อาจจะต้อง อืม ลึกๆแล้วในใจอาจจะแบบว่ารู้สึกว่าลุ้นๆอยู่ก็แล้วกันนะครับลุ้นๆอยู่ว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะครับ มันก็เหมือนกับเทพนิยายอะไรประมาณเนี้ยเขาอาจจะยังไม่ตัดสินใจนะครับ แต่เราก็ลุ้นว่าโอเคเราไป present งานอ่ะประมาณนั้นอ่ะเลือกของคุณเลือกกองไหนดีการงานของคุณอ่าเลือกกองไหนดีเนี่ยมิติใหม่ของการพลิกการ์ดอ่ะเลือก Darth Vader ก่อนจับ Darth Vader ก่อนเนาะสมมุติว่าการงานของคุณเลือกเป็น Darth Vader นะครับอ่ะออกมาสิครับพรุ่งนี้คุณต้องทำอะไรเนาะ journal นะครับแล้วก็ Dream โอ้โห Dream Journal แล้วก็ Journal ทั้งคู่เลย แปลว่าไม่งานเยอะ ไม่ว่าจะหลับไม่ว่าจะตื่นนะครับพรุ่งนี้คุณทำงานเยอะแน่นอนนะครับ Are you sleeping นะครับแล้วก็เป็น Dream Journal and Journal นะครับก็คือเหมือนกับทำงานทั้งวันนะครับเพราะนั้นใครเลือกกองของ Darth Vader พรุ่งนี้คุณก็ทำงานเอกสารทั้งวันนะมีงานให้ทำไปอ่าประมาณนั้นอ่ะมาดูของ Spider-Man ดีกว่า Spider-Man ใครเลือก Spider-Man ครับคำตอบคืออืม Pressure and the Burning Bar Riddle นะครับผม <laughs> เผากระดาษทิ้งโอ้ยเผาพริกเผาเกลือเลยนะครับก็อาจจะแบบว่าดูดีมีความสุขช่วงหนึ่งช่วงเช้าพอช่วงเย็นกูเผาแม่งละ เนาะมีบริษัทก็เผาบริษัททิ้งเลยอะไรประมาณนั้นสาปแช่งเลยนะครับช่วงเช้าอาจจะแบบพี่ชั่วแบบว่าดูแบบอิ่มเอมใจโอ้งานยังไม่มาพอช่วงบ่ายเท่านั้นแหละเนาะงานทำไมสุมเต็มหัวอย่างนี้นะครับเผาหมดทุกอย่าง นะประมาณนั้นอ่ะใครเลือกไอ้แบทแมนแบทแมนครับมาดูกันครับว่าถ้าคุณเลือกแบทแมนงานของคุณพรุ่งนี้จะเป็นยังไงคำตอบคือ create art นะครับเป็นการ create สร้างสรรค์แล้วก็ take a walk เนาะทำงานป่ายเนาะก็คิดสร้างสรรค์ไอเดียแล้วก็ take a walk แล้วก็เดินเดินเดินคิดอะไรประมาณนี้นะครับก็อาจจะแบบว่ามีงานให้ทำมีงานให้คิดประมาณนั้นนะครับพรุ่งนี้เป็นงานที่คุณจะต้องคิดสร้างสรรค์มีโปรเจกต์ใหม่ๆแบบนี้ได้ไหมหรือว่าคุณจะต้องละเลงสีทำนู่นทำนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือเป็น take a walk นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าอาจจะมีเรื่องของการเดินทางได้ด้วยนะครับ มีเรื่องของการเดินทางออกไปข้างนอก แล้วหัวก็กำลังคิดว่า เอ๊ะ ฉันจะทำอะไรดี ฉันจะทำอะไรดี ประมาณนั้น มีทั้งงานไอเดียสร้างสรรค์ แล้วก็มีงานที่จะต้องเดินทางนะครับ เพราะนั้นเรื่องการงานของคุณได้ออกมาแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ อ่า เก็บไพ่ไป เก็บไพ่ไป การงาน ความรัก แล้วก็เรื่องของ ต่อไปเป็นการเงินดีกว่านะครับ <laughs> ตลกไหม ไม่รู้จะทำอะไรดี นี่คือการ present ไพ่ไม่มีอะไรหรอกนะครับ อ่ะ ไปดูเรื่องของ สิ่งที่จะต้องระวังดีกว่า พรุ่งนี้นะครับ อ่ะ ใบเดียวพอนะครับ ใบเดียวพอ อ่ะ สิ่งที่จะต้องระวังพรุ่งนี้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตพรุ่งนี้นะครับ ของคุณจะเป็นอย่างไงนะครับ อ่ะ ใครเลือก สไปเดอร์แมนนะครับ การใช้ชีวิตพรุ่งนี้เรื่องสุขภาพเรื่องของการเดินทางจะเป็นอย่างไรคำตอบออกมาคือ อันนั้นนั้นนั้น Nourish your temple นะครับผม Nourish your temple ก็คือการบำรุง your temple ก็คือพรุ่งนี้น่าจะไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็นการทนุถนอมอะไรประมาณนี้นะครับไพ่ใบนี้ตอบออกมาเป็น Nourish your temple นะครับ ก็เหมือนกับเป็นการบำรุงการรักษาเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรดีอะสุขภาพของคุณก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบดู แบบดีๆอ่ะเออเนาะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่ก็ มีความสุขอะไรประมาณนี้นะครับสไปเดอร์แมนอ่ะเลือกของฝั่งของแบทแมนล่ะครับ ต้องระวังอะไรไหมแบทแมนบอกว่า chanting นะครับพรุ่งนี้ก็ใช้สมาธิในการทำงานนิดหนึ่งนะครับ ใช้สมาธิในการทำงานนิดหนึ่งอาจจะแบบว่ามีเรื่องที่จะต้องวุ่นวายกับชาวบ้านประมาณนี้นะครับ มีเรื่องวุ่นวายกับชาวบ้าน มีเรื่องอะไรนู่นนี่นั่นบางทีก็ต้องใช้สติในการดำรงชีวิตบ้างนะครับ แล้วก็ไปดูใบนี้ครับของ Darth Vader Darth Vader ตอบว่าพรุ่งนี้อ่า sweet treat นะครับพรุ่งนี้สุขภาพของคุณไม่มีอะไรเอาแต่กิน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 อย่างเดียวนะครับ งานสายแดกนะครับผมประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าพรุ่งนี้เนี่ยอ่าเป็นงานเกี่ยวกับการเข้าครัว เป็นงานเกี่ยวกับการเรื่องของการเตรียมเตรียมอาหารการเตรียมตัว หรือว่าจะมีการไปสังสรรค์ได้ไหม เรื่องของสุขภาพถือว่า โอ้สามใบดีหมดเลยนะครับอาจดูของเจ้ามือบ้างนะครับ ถ้าคุณเลือกใบนี้ล่ะครับ เรื่องของการเช็ดกระจกนะครับ แสดงว่าจะต้องแบบว่า clean your space ใช่ไหมครับ ก็คือการเอ่อทำอะไรให้มันดูดี หรือว่าคือวิสัยทัศน์อาจจะแบบว่าต้องพยายามถูกระจกให้มันแบบว่าเอาความหมุนขุ่นของอะไรนะขุ่นมัวของชีวิตออกไปอะไรประมาณนี้นะครับ เอาความขุ่นมัวของชีวิตออกไป แสดงว่าไพ่ใบนี้อาจจะเป็นเรื่องของการแก้ไข นะครับ เป็นเรื่องของการแก้ไขแก้แก้ไขปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ แก้ไขปัญหาเรื่องเกี่ยวกับอะไรสักอย่างหนึ่ง เพราะว่าคำถามของเราคือคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตและการใช้เรื่องของสุขภาพ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเลือกของเจ้ามือเองเนี่ย ก็ตอบว่าพรุ่งนี้อาจจะเป็นเรื่องของการแก้ไขเป็นการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างให้ดีขึ้นนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการบำรุงก็มันดีอยู่แล้วก็อาจจะแบบว่าทำให้มันดูดีขึ้นนะครับ ส่วนอันนี้เรื่องของการใช้สมาธินะครับ แบทแมนจะเป็นเรื่องของการใช้สมาธิ ส่วนอันนี้เขาบอกว่าเป็นสายแหลกนะครับผมก็คือเป็นเรื่องของการเตรียมตัว เป็นเรื่องของความพึงพอใจเนาะเป็น sweet treat อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะนั้นนี่คือเรื่องของสุขภาพอ่ะถือว่าพรุ่งนี้ไม่น่าจะมีใครที่แบบว่าตกระกำลำบากนะครับอ่ะไปดูสุดท้ายเรื่องของการเงินนะครับ เรื่องของการเงินกันดีกว่าอ่าการเงินของคุณจะเป็นอย่างไรอ่ะการเงินนะครับ เอาไพ่การเงินไป นะครับอ่ะเลือกไพ่การเงินเนาะ อุ้ยมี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 แบทแมนบอกว่าขอสองเออแบทสไปเดอร์แมนบอกว่าขอกองกลางด้วย ขอกลางกลางด้วยเนาะขอขอกลางกลางด้วยโต๊ะตรงกลางนะครับ อืมประมาณนั้น เพราะนั้นมีให้เลือกห้ากองนะครับ อ่ะเรื่องของการเงินพรุ่งนี้การเงินของคุณจะเป็นอย่างไรดีนะครับอ่ะไปดูเจ้ามือก่อนดีไหมอ่ะเจ้ามือดูของเจ้ามือก่อนนะครับ ใครเลือกของเจ้ามือ เรื่องของการเงินของคุณพรุ่งนี้เป็นอย่างไรดีนะครับ เขาบอก use your hand เนาะมันอยู่ในมือของคุณเองกับ Family นะครับ ก็แสดงว่าเรื่องการเงินของคุณเนี่ยอาจจะใช้จ่ายไปเกี่ยวกับเรื่องของ ครอบครัวของคุณนะครับ เรื่องอะไรที่แบบซื้อของให้คนรักอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมไพ่สองใบนี้ถือว่าโอเคนะ เป็นเรื่องของ Family เป็นเรื่องของคนในครอบครัวเป็นดูภาพแล้วแบบว่าดูแบบว่ายอมเสียเงินนะยอมเสียเงินเพื่ออะไร เพื่อที่จะให้ได้ความรักขึ้นมานะครับ แล้วก็ use your hand เองก็คืออยู่ในมือของคุณเหมือนกับคนที่ทำพวกเซรามิกต่างๆ นานาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการเงินการจับจ่ายใช้สอยอยู่ที่การตัดสินใจของตัวคุณเอง แล้วคุณก็พึงพอใจในเรื่องของการเงินในวันพรุ่งนี้นะครับ จะใช้จ่ายอะไรก็รู้สึกว่าคุณเองก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเรื่องของการเงินประมาณนั้นนะอ่ะถ้าสมมติว่าเอาของใครดีอะอ่ะแบทแมนก่อนละกัน การเงินของแบทแมนพรุ่งนี้การเงินของคุณไม่ว่าคุณจะถามเกี่ยวกับแบทแมน เป็นอย่างไรคำตอบก็คือ alone time นะครับ โอ้โห ฮูลาฮูปอยู่กลางทะเลเลย แล้วก็ sound healing นะครับ อันนี้คือแบบว่าดูจะต้องแบบว่าค่อยเป็นค่อยไปดูแบบว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับการ healing นะครับ การบำรุงรักษาเรื่องเกี่ยวกับเสียงใช่ไหมครับ แล้วก็ alone alone time แสดงว่าเรื่องการเงินอาจจะต้อง save นิดหนึ่ง เหมือนกับคนที่แบบต้องเล่นฮูลาฮูปอยู่บนก้อนหินใช่ไหมครับ เมื่อเขาเล่นฮูลาฮูปอยู่บนก้อนหินเนี่ย มันก็แปลว่าคุณเองต้องประหยัดในเรื่องของการใช้จ่ายเงินใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าคุณไม่ประหยัดฮูลาฮูปมันก็ตกลงมาตัวเองก็ตกลงไปในน้ำถูกไหมหินก็บาดได้จริงไหมส่วนอันนี้ก็เป็นการ self healing เหมือนกันก็คือเหมือนกับการรักษาเสียงรักษาพวกสิ่งต่างๆนะครับ ก็เหมือนกับ เป็นการที่แบบว่าจะต้องระวังในเรื่องของการเงินพรุ่งนี้จะใช้อะไรต้องระมัดระวังนะครับ ใครเลือกแบทแมนนะครับอ่ะไปดูของ Darth Vader นะครับ ใครเลือก Darth Vader นะครับคำตอบ Darth Vader ออกมาเป็น <laughs> spend time with friends นะครับ เอาเงินไปใช้จ่ายอะไรกับเพื่อนเนี่ยเนาะแล้วก็ energy work นะครับ โอ้โห เนาะสองใบนี้คือว่าเพื่อนเนาะเพื่อนพาจนนั่นเอง เพื่อนพาจนเสร็จแล้วกลับมาบ้านก็ต้องมานั่งคิดแล้วว่าเออ ไม่น่าเลยกูเนาะอีนี้มันไม่น่าพากูไปซื้อของเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้อาจจะมีเรื่องที่จะต้อง spend time with friend ถ้าเราถามเรื่องของการเงิน มันก็ต้องเป็น spend the money with the friend นั่นเองนะครับ ใช่ไหมครับ แล้วก็ energy work นะครับ energy work นะครับ ก็คือเป็นเรื่องของการที่แบบว่าต้องคิดก่อนที่จะทำนะครับ คิดก่อนที่จะใช้จ่ายต่างๆ นานา เพราะนั้นพรุ่งนี้เนี่ยเรื่องการเงินของคุณเนี่ยมันมีเพื่อนหรือคนรอบข้างเป็นตัวบังคับ ตัวเองต้องใจแข็งนะครับ บางทีแบบว่าเฮ้ยเพื่อนบอกว่าเฮ้ยไปกินร้านนี้สิอ่าไปกินร้านนี้สิ ปรากฏว่า นั่งคิดอยู่ในใจเงินในกระเป๋าไม่ค่อยมีเออจะปฏิเสธยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เพราะนั้นอันนี้ก็คือภาวะของเพื่อนพาไป ตัวเราอาจจะต้องเข้มแข็งนิดหนึ่งนะครับไปดูของสไปเดอร์แมนชีวิตเรื่องของการเงินพรุ่งนี้จะเป็นยังไง การเงินพรุ่งนี้คำตอบคืออารมาเทอราปีนะครับ ถึงกับการบำบัด โอ้โห พรุ่งนี้ใช้เงินกระจุยกระจายแน่นอนนะครับ ใครเลือกสไปเดอร์แมนพรุ่งนี้คุณ sing นะครับร้องเพลงนะครับ แล้วก็ aromatherapy การช้อปปิ้งคือการบำบัดนะครับ วันนั้นพรุ่งนี้ใครเลือกสไปเดอร์แมนถือว่าดีครับผม ถือว่าคุณใช้เงินกระจุยกระจายแน่นอนนะครับ ประมาณนั้นเนาะอ่ะไปดูกองนี้ครับกองโต๊ดกันครับผมกองโต๊ดตรงกลางนะครับใครเลือกกองกลาง การเงินของคุณพรุ่งนี้เป็นอย่างไรนะครับเขาตอบเลยครับว่าเป็น connect with your ancestor นะครับบรรพบุรุษใช่ไหมกับ massage massage นะครับไปนวดนะครับความความปวดเมื่อยนะครับ แสดงว่าพรุ่งนี้เนี่ยมีเรื่องของคนในบ้าน มีเรื่องของ ความเจ็บป่วยนะกองนี้ไม่ดี กองนี้ก็คือ connect with your ancestor ancestor นี่คือพวกบรรพบุรุษต่างๆ ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดยีน ดี เอ็น เอ ต่างๆ นานานะครับ แล้วก็ไพ่ใบนี้คือ massage นะครับ ก็คือการไปนวดไปบรรเทาความเจ็บปวดเนี่ยปวดหลังปวดคอปวดกระดูกปวดนิ้วปวดขาปวดทุกสิ่งทุกอย่างเลย แสดงว่าพรุ่งนี้เนี่ยอาจจะต้องมีเรื่องของการใช้เงินที่จะต้องเกี่ยวกับเรื่องของความเจ็บปวด หรือเกี่ยวกับเรื่องของคนในบ้านประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ พลิกการ์ดเนาะภาษาไทยก็พลิกการ์ดละพลิกการ์ดออกมานะครับ ลองดูครับว่าคุณเลือกอะไรเนาะแล้วลองมาคุยกันประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือรูปแบบของการ present ไพ่ชุดนี้นะครับไพ่ชุดนี้จริงๆแล้วไพ่เขาน่ารักดีนะครับ สั่งมาจากทาง นู่นข้างนอก แต่ว่าทางใกล้ๆบ้านเราก็คงมีอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยได้ไปนะครับ TheSacredSelfCareOracle จิวพายนะครับ ลองเล่นดูเนาะหรือคุณอยากได้ใบนี้อ่ะมีเวลาตอนนี้ ยี่สิบสอง ตอนนี้ ยี่สิบสอง นาที คุณอยากได้ใบนี้ไหมล่ะ อืม ถ้าอยากได้ใบนี้เดี๋ยวผมเปิดให้นะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ย คือส่วนใหญ่ผมจะใช้ไพ่ในการไลฟ์สดนะครับ แล้วก็จะใช้ไพ่ สองร้อย กว่าชุดในการไลฟ์นะครับ ไพ่มันจะเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องถามเรื่องการงาน การเงิน ความรักสุขภาพแล้ว อ่ะ ใครอยากได้ไพ่ใบนี้ คำตอบของคุณคือ <laughs> intuition นะครับผม intuition คือใช้สัญชาตญาณของตัวเองนะครับ ใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองประมาณนั้น อ่ะ ใครอยากได้ไพ่ใบนี้ครับ อ่า ไพ่ใบนี้ให้ดูหน้าไพ่กันนะครับ อันนี้คือเรื่องของการ เอ่อ คล้ายๆกับเป็น เอ่อ ร้านขายไพ่ของผมเอง มีผมมี playlist ในเรื่องของร้านขายไพ่นะครับ ก็จะมีไพ่ให้คุณเลือกหลากหลายมากมายนะครับ คุณก็สามารถที่จะเข้าไปดูใน playlist แล้วก็ลองไปเล่นเกมในที่ผมเคยทำไว้ ใน YouTube ได้นะครับ ว่ามีไพ่ให้คุณเลือกเยอะเลย ว่าคุณอยากจะเลือกไพ่แบบไหนนะครับ อ่ะ ลองดูครับ สมมุติว่า อืม ยังมีเวลาเหลือนะครับ ยังมีเวลาเหลือนะ สามสิบ นาทีจะดูกันครบไหมเนี่ย อ่ะ เลือกไพ่ใบไหนครับ อ่ะ ว่า อ่ะ ไพ่เมื่อกี้ไม่เอา <laughs> ความรักของคุณเป็นยังไงอ่ะคุณเลือกไพ่ใบนี้ ความรักของคุณปึ๊บออกมาพักผ่อนเถอะครับเนาะอ่ะไม่เอาเอาไพ่ใบนี้คำตอบของคุณคือนู่นเลย connect with the earth นะครับผมรออยู่ในป่านะครับรออยู่ในป่าก็คืออาจจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเดีย connect with the earth ความรักของคุณก็คืออาจจะต้องอืม earth คือดินใช่ไหมครับทำตัวแบบว่าดินดินนิดหนึ่งติดติดดินนิดหนึ่งความรักของคุณเป็นยังไงนะครับใบนี้ตอบว่าเหมือนกับผู้หญิงมองเครื่องบินอ่าคล้ายๆหมามองเครื่องบินนะครับอืมเนาะอ่ะความรักของคุณเป็นยังไงนะครับ <laughs> Positive affirmation รักตัวเองครับ I love myself for loving myself นะครับ แล้วความรักของคุณใบนี้ล่ะครับ เป็นยังไงอ่าความรักของฉันเหมือน health check up ฉันจะต้อง check up ทุกวันเลยนะครับ เช็คสามีทุกวันเลยว่าวันนี้ไปทำอะไรมา แล้วความรักของคุณใบนี้เป็นยังไง ความรักของคุณใบนี้เป็น look to the star นะครับ ก็คือความรักของคุณคือขึ้นอยู่กับดวงชะตา เออ เป็นคนที่แบบว่าชอบอะไรที่แบบเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาอะไรประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการดูดวง ความรัก คุณหมอคะ เขาจะคิดถึงหนูไหมคะ เสร็จแล้วก็ไปตามคลิปต่างๆ ใช่ไหมครับ ตามไปตามเพจหมอดูต่างๆว่าเขาจะคิดถึงหนูไหมคะ อืม ประมาณนั้นเนาะ look to the star แปลว่าเป็นคนที่แบบว่าไม่มีความมั่นใจในเรื่องของความรัก ใช่ไหม จริงๆเนาะ <laughs> นี่มันด่ากันหรือเปล่าเนี่ย อืม <laughs> เนาะเดี๋ยวนะ ผมไม่ได้จับไพ่ใบนี้นะเขาบอกว่ามือไม่สวยเดี๋ยวใส่ถุงมือใส่ถุงมือก่อน อืม <laughs> อ่ะ ใส่ถุงมือของ เออ เนาะเขาบอกไพ่ใบนี้ถ้าเลือกไพ่ใบนี้เกี่ยวกับความรักเนี่ยเขาบอกว่า look to the star แปลว่าคนคนนี้มีความที่เขาเรียกว่าอะไรดีอะ ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง เรื่องของความรักไม่รู้ว่าเขาคิดถึงหนูหรือเปล่า เอ๊ะฉันจะคิดถึงเขาหรือเปล่า ก็เลยชอบถามหมอดูตลอดนะครับ ส่วนตัวนี้เขาบอกว่าเป็นคนที่แบบรักตัวเองก็เลยปิดกั้นตัวเอง ส่วนคนนี้เป็นพวก health check เช็คตลอดเวลาแล้วลูกอีช่างเช็คนะครับ ส่วนตัวนี้ <laughs> พวกติดดิน โอ้ขอให้มีเข้ามาเถอะรอคอยความรักมาต้องนานเมื่อไหร่จะมาสักที ส่วนคนนี้ไม่สนใจกูนอนดีกว่าเนาะอ่าอันนี้คือผู้หญิงมองเครื่องบินนะครับ โอเค ไปแล้วดีกว่า นี่คือ รูปแบบของ pick card ครับเนาะลองดูครับว่าชอบไหมถ้าถ้าไม่ชอบก็เลิกทำเนาะเพราะว่าไม่มีอะไรจะเขียนไม่มีอะไรจะทำคลิปนะครับโอเค ถ้าไพ่ชุดนี้ชอบนะครับ ก็ไปซื้อหากันนะครับ หรือเดี๋ยวเราจะไลฟ์สด แล้วก็เล่นไพ่ชุดนี้ต่อนะครับไพ่ที่ชุดที่ สองร้อยยี่สิบห้า ชุดแล้วนะเนี่ยนะครับ โอเคครับ ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ว่าคุณเลือกไพ่อะไร ผมอาจจะจำไม่ได้ต้องดูคลิปตามแล้ว เพราะว่าสลับไพ่รวมกันไปหมดละนะครับ สวัสดีครับ